เบี้ยผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด สี่กลุ่มไม่ได้เงินถูกยกเลิกสิทธิ์ ดูเลยเป็นคุณไหม เบี้ยผู้สูงอายุครับในวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด นี้ สี่ กลุ่มคนที่กำลังจะบอกในคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้เงินและถูกยกเลิกสิทธิ์พูดง่ายๆก็คือจะไม่ได้เงินในเดือนมิถุนายนนี้ครับสำหรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ถึงแม้คุณจะเคยได้เงินมาก่อนในเดือนก่อนหน้านี้แต่ในเดือนมิถุนายนคุณจะไม่ได้เงินหากคุณอยู่ในสี่กลุ่มคนนี้ครับ มาดูกันเลยครับสี่กลุ่มที่ไม่ได้เงินจะเป็นใครบ้าง แล้วบางกลุ่มเนี่ยสามารถแก้ไขได้นะครับอ่าโอเค เรามาดูกันครับ เริ่มต้นด้วยกลุ่มแรกครับที่จะไม่ได้เงินและถูกยกเลิกสิทธิ์ครับคือกลุ่มผู้ที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเป็นกลุ่มที่คนที่ ไม่มีชีวิตอยู่นะครับคุณอาจจะดูเผื่อคนในชุมชนคนในหมู่บ้านและใกล้เคียงของคุณเนี่ยเข้ามาสอบถามคุณนะครับหรือว่าจะเป็นญาติคุณหรือคนในครอบครัวของคุณก็ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเป็นในครอบครัวเราไม่อยากให้อยากให้เขาจะอยู่กับเราไปนานๆนะครับไม่อยากให้เขาเสียชีวิตอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่ามันมีการเสียชีวิต ผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยมีการเสียชีวิตคือไม่มีชีวิตอยู่แล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือครับ การที่ไม่มีชีวิตอยู่เงินก็จะ ไม่อยู่ด้วยนะครับเพราะว่าเงินในโครงการนี้เนี่ยจะให้สำหรับคนที่ยังคงมีชีวิตอยู่เท่านั้นดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีการเสียชีวิตครับก็เหมือนเป็นการสละสิทธิ์นะครับแล้วก็ออกไปแต่การที่ทำตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าถ้าหากเสียชีวิตแล้วสิทธิ์คุณเนี่ยก็ตกไปอยู่ในคนใหม่ ครับก็จะไปเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นนะครับ สิทธิ์ของคนที่เสียชีวิตนะครับ ดังนั้นกรณีผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเสียชีวิตลงนะครับหากเป็นการเสียชีวิตตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่กำหนดการจ่ายเงินเนี่ยกรณีนี้ก็คือ หนึ่งถึงเก้า มิถุนายนนะครับ ก็สามารถติดต่อรับเงินเดือนสุดท้ายได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเสียชีวิตในช่วงที่ หนึ่งถึงเก้า มิถุนายนเนี่ยยังได้รับเงินอยู่นะครับตอนเช่นเช่นเสียชีวิตอายุหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ในเดือนมิถุนายนในสิบมิถุนายนอีกครั้งนะ แต่ก็ต้องมีพยานรับรองสองคนครับแล้วมีใบมรณบัตร แจ้งกับทางภาครัฐด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการจ่ายเงินสดตรงนี้เนี่ยให้กับทายาทนะครับ โดยทำนะหรือโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ ก็จะโอนเข้าปกติแหละครับ โอนปุ๊บคุณก็ไปเอาเงินออกมานะตรงนี้ ก็ไม่มีชีวิตอยู่ก็จะ ถือว่ายกเลิกสิทธิ์ไป สำหรับ ตรงเบี้ยผู้สูงอายุตรงนี้ครับนี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อนี้ก็ง่ายๆเลยครับตรงๆแบบนี้เลยข้อแรก สำหรับกลุ่มข้อที่สองครับกลุ่มที่จะโดนยกเลิกสิทธิ์กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ขอสละสิทธิ์ รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับมีกลุ่มคนนี้จริงๆนะในประเทศไทยเนี่ยมีจริงๆเพราะว่าการขอสละสิทธิ์รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยหรือ อาจจะเป็นการแจ้งยกเลิกเบี้ยผู้สูงอายุอาจจะได้เบี้ยผู้สูงอายุมาแล้วนะครับแล้วก็มีการแจ้งยกเลิกไป นะ อาจจะแบบไป เขาเรียกว่าถูกหวยหรือเจอชีวิตที่ดีขึ้นมาแล้วนะครับอยากจะให้สิทธิ์นี้เนี่ยไปตกอยู่กับคนคนอื่น นะครับก็ถือว่าสามารถทำได้อาจจะชีวิตดีขึ้น จับอะไรมาแล้วรวยขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถเอาสิทธิ์คุณไปช่วยคนอื่นได้ ซึ่งการกระทำแบบนี้นะครับ กรณีผู้สูงอายุแจ้งเรื่องขอรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุจากสำนักงานเขตหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรียบร้อยแล้วหากประสงค์จะยกเลิกการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสามารถให้ยกเลิกได้ที่สำนักงานเขตหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆหรือหากผู้สูงอายุต้องการบริจาคเบี้ยผู้สูงอายุ เข้ากองทุนผู้สูงอายุสามารถติดต่อขอบริจาคเบี้ยผู้สูงอายุได้ โดยนำบัตรประจำตัวประชาชนมาที่หน่วยงานที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ ก็คือลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุไว้ ได้แก่ สำนักงานเทศบาล ที่ทำการอบต.สำนักงานเขต ซึ่งผู้ที่บริจาคจะได้รับเหรียญเชิดชูเกียรตินะครับตรงนี้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะบริจาคนะ การที่คุณบริจาคเสร็จเนี่ย คุณจะได้รับนี่เลยครับเหรียญเชิดชูเกียรติ และ อันนี้สำคัญหลายๆคนเนี่ยมองว่าตรงนี้คุ้มนะครับก็คือ การหักลดหย่อนภาษี หนึ่งเท่า นะครับหักลดหย่อนภาษีหนึ่งเท่าตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดอ่านี้ก็ต้องสอบถามกับทางภาครัฐดูนะครับตอนที่คุณจะไปยกเลิกหรือโทรสอบถามดูก็ได้เพื่อได้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นในนั้นๆนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยน ให้แบบยังไงนะ แต่นะข้อมูลตอนนี้ที่ผมได้มาเนี่ย คือคนที่สละสิทธิ์นะครับหรือแจ้งยกเลิกเนี่ยจะได้เหรียญเชิดชูเกียรติและลดหย่อนภาษี หนึ่งเท่า นะครับถึงถ้าเกิดว่าคุณมองว่าตรงนี้มันคุ้มเนี่ยเพราะว่า คุณโดนภาษีเยอะนะครับอยู่แล้วเนี่ย ถ้าการลดหย่อนภาษีหนึ่งเท่าเนี่ยโอ้บางทีมันเยอะเยอะกว่าเงินที่คุณจะได้รับสิทธิประโยชน์ตรงนี้นะครับก็เหมือนคุณได้เงินคืนกลับมานะ แต่ถ้าคนที่แจ้งยกเลิกเนี่ยถ้าคำนวณแล้วมันคุ้มกว่า และลดหย่อนภาษีหนึ่งเท่าเนี่ย และการลดหย่อนมันเป็นจำนวนเงินที่เยอะกว่าเงินที่คุณได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ คุณก็ สามารถแจ้งยกเลิกได้เพราะว่าบางทีเนี่ย มันดีครับการที่คุณแจ้งยกเลิกตรงนี้ คุณไปได้รายได้ตรงอื่นมามากขึ้นนะครับคุณก็เท่ากับมอบสิทธิตรงนี้ให้กับคนต่อไป ที่จะเพิ่งได้สิทธิ์เพิ่งอายุหกสิบปี แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ข้อที่สองที่จะโดนยกเลิกสิทธิ์ครับคือคนที่ขอสละสิทธิ์รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ หรือว่าทำการแจ้งยกเลิกรับเบี้ยผู้สูงอายุครับอ่านี่คือกลุ่มที่สอง นะ ต่อไปครับคือกลุ่มคนกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สามครับ คนที่บัญชีธนาคารที่มีไว้รับเงินของผู้สูงอายุเนี่ยท่านนั้นๆครับมีการปิดใช้งานไป หากว่าคุณพบว่าบัญชีธนาคารครับของผู้สูงอายุที่คุณดูแลอยู่ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่กำลังแข็งแรงอยู่ในตอนนี้ หรือจะเป็นผู้สูงอายุที่เป็นญาติคุณหรือในชุมชนในหมู่บ้านและใกล้เคียงของคุณเนี่ยไปเจอกันในตอนเช้าเจอกันในตอนไปทานอาหาร นะครับกรณีเป็นแบบนี้เนี่ย ถ้าคุณเขามาสอบถามคุณหรือว่าคุณอาจจะสอบถามเขาก็ได้นะว่าบัญชีธนาคารเนี่ยสมมติเขาปิดไป คือมันเป็น มันเป็นหนึ่งอันนะครับที่จะทำให้คุณไม่ได้เงินเพราะว่าถ้าหากว่าบัญชีคุณปิด บัญชีธนาคารคุณถูกอายัด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้รัฐเนี่ยไม่สามารถโอนเงินให้คุณได้ คุณจะไม่สามารถรับเงินจากทางภาครัฐได้ครับ ดังนั้นครับ บัญชีธนาคารคุณต้องเช็คให้ดีๆว่ามันเปิดใช้งานในปัจจุบันหรือเปล่าเพื่อว่ารัฐเนี่ยจะได้สามารถโอนเงินเข้าให้คุณได้ ดังนั้นต้องคอยเช็คครับถ้าบัญชีธนาคารคุณมีการปิดใช้งานไปบัญชีธนาคารที่ให้ไว้ทางภาครัฐเนี่ยถูกปิดใช้งานไปแล้วเนี่ย หรือเผลอปิดใช้งานไป ตรงนี้เนี่ยจะทำให้คุณเหมือนจะโดนยกเลิกสิทธิ์คือเงินมันไม่สามารถเข้าได้ครับพอเงินเข้าไม่ได้มันก็คล้ายๆกับโดนยกเลิกสิทธิ์แต่มันไม่ได้ยกเลิกสิทธิ์ซะทีเดียวนะแต่ว่า เงินมันเข้าไม่ได้ครับ มันก็จะไม่ได้เงิน ในวันที่สิบมิถุนายนดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องดูให้ดีๆในเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เนี่ยผมเน้นย้ำไปประจำแล้วมีคนพลาดไม่ได้เงินกันเยอะจริงๆเพราะว่าบัญชีเนี่ยอาจจะเปิดใช้งานไว้นานแล้วแล้วไม่มีการเคลื่อนไหว ง่ายๆครับคือถ้าบัญชีคุณถูกอายัดอาจจะโดนมิจฉาชีพโทรมากวนเนี่ยแล้วคุณไปอายัดบัญชีไว้ก่อน อะไรแบบนี้คุณก็ให้ถอนการอายัดบัญชีครับที่ธนาคารที่บัญชีนั้นของคุณเลย ธนาคารไหนก็ไปธนาคารนั้นอ่ะหรือบัญชีคุณ มีการปิดใช้งานชั่วคราวก็ไปบอกธนาคารนะครับว่าขอเปิดใช้งานบัญชีคุณ กลับเป็นปกติ นะแต่ถ้าบัญชีถูกปิดก็ ให้ไปเปิดบัญชีใหม่แล้วเอาบัญชีใหม่เนี่ยไปแจ้งกับทางภาครัฐที่ที่คุณไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุแหละไปแจ้งกับทางภาครัฐว่าบัญชีคุณปิดแล้วจะเอาบัญชีใหม่ที่จะรับเงินมาแทนนะครับเขาก็จะรับบัญชีใหม่ไว้จากนั้นเนี่ยบัญชีใหม่ก็จะเป็นบัญชีที่คุณรับเงินแทนแล้ว นะตรงนี้สำคัญมากๆครับ ข้อสำคัญตรงนี้คือทำไงก็ได้ให้บัญชีของคุณเนี่ย เป็นบัญชีที่เปิดใช้งานนะครับโดยวิธีการเช็ค แต่ที่คุณทำทุกขั้นตอนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีใหม่หรือบัญชีที่คุณใช้อยู่โดยยกเลิกอายัดกลับมาใช้แล้วเนี่ยคือให้ทำการโอน เงินเข้าไปดู ลองกรอกเลขบัญชีธนาคารครับ ในแอปพลิเคชันการโอนเงินก็ได้เขาให้ลูกหลานทำให้ก็ได้หรือจะทำเองก็ได้นะครับ ก็เอามือถือที่คุณมีแอปโอนเงินนะครับกด เลขบัญชีธนาคารของคุณเราโอนเงินเข้าไปดู ถ้ากดเลขการโอนเงินครับแล้วมันโอนได้แล้วมันขึ้นชื่อนามสกุลเนี่ย ไม่ต้องโอนจริงก็ได้นะครับแค่มันขึ้นชื่อนามสกุลเนี่ยก็แสดงว่ารัฐจะโอนได้แล้วแต่ถ้าโอนแล้วมันไม่ขึ้นชื่อนามสกุลครับของคุณเนี่ยหรือมันเป็น อาจจะกดปุ๊บมันไม่ไปหน้าต่อไปแบบนี้คือบัญชีมันโดนปิดจริงๆนะครับก็ต้องไปดำเนินการแก้ไขที่ผมบอกไปเปิดบัญชีใหม่แล้วก็ไปแจ้งภาครัฐว่ามีการเปิดบัญชีใหม่นะครับอ่าตรงนี้ สำคัญมากๆในส่วนของข้อที่ สามตรงนี้ครับอย่ายกเลิกสิทธิ์ กลุ่มที่สี่ครับที่โดนยกเลิกสิทธิ์ครับคือกลุ่มที่ลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุแล้วแต่อายุยังไม่ถึงหกสิบ ก็คือบางคนเนี่ย ลงทะเบียนไว้ก่อนล่วงหน้า ลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุอาจจะลงทะเบียนตอนอายุห้าสิบเก้าอะไรแบบนี้ แล้วลงทะเบียนไปปุ๊บ คุณอาจจะสงสัยอ้าวถ้าทำไมลงทะเบียนแล้วฉันยังไม่ได้เงินก็คุณยังไม่ถึงหกสิบครับอายุคุณอาจจะห้าสิบเก้าอยู่คุณต้องอายุหกสิบปีเต็ม คุณถึงจะ เรียกได้ว่าได้เงิน นะดังนั้นเนี่ยครับลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุแล้วแต่อายุยังไม่ถึงหกสิบอายุต่ำกว่าหกสิบปีเนี่ย จะยังไม่ได้เงินก็เหมือนกับโดนยกเลิกสิทธิ์ไปก่อน แต่พอคุณอายุหกสิบปุ๊บสิทธิ์คุณก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติเพราะว่าคุณได้ทำสิทธิ์ล่วงหน้าครับ ตรงนี้ก็เหมือนคนใหม่ ที่รอได้รับเงิน เมื่อไหร่คุณหกสิบปีปุ๊บก็ได้รับเงินปั๊บเลยนั่นเองครับโอเคนี่คือสี่กลุ่มคนครับที่จะโดนยกเลิกสิทธิ์กับในวันที่สิบมิถุนายนสองห้าหกแปดนี้ครับมีคุณหรือเปล่าครับพิมพ์มาบอกกันหน่อยครับคุณอยู่ในกลุ่มไหน นะอันนี้ก็คือข้อมูลที่มาฝากทุกท่านในตอนนี้ครับสงสัยในส่วนไหนอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมพิมพ์มาสอบถามกันได้